สบายดีป่ะลุง
สบายดีป้าลุงพ่อก็ส่องแม่บ่าวลุง
สบายดี
นี่
เรื่องกินข้าวกันเด้อ
กินข้าวนำกันน้ำลูกน้ำหลาน แม่บ่าวลุงไปต่อยขมุแดงมานี่ หาบริทายให้ป้าลุงดูป้าลุงชม
มาเบิ่ง เอากล้องมาจับ ว่า
เรื่อง
มีหยังไง มีหยังไง
ไข่หมดแดง
ปิ้งตับ
ผักดอง ปิ้งตับปิ้งแนวกิน แจ่ว
เก่งแห้งแล้ว
กินนำกันเด้อป้าลุงเอ้ย ทั้งเมืองนอกเมืองนาก็ดีทั้งต่างประเทศก็ดีทั้งเมืองไทยก็ดี เบิดสุขุสุคน
หนาว สบายดีป่ะลุง
ห้ามต้นกาก็มากินน้ำยาเด้อ ทั้ง หมอตูนทั้ง ร้านสะใภ้ แม่ต้นกะมากินน้ำยาเบิดสุขุสุคน ตาคำแรงหาบริทายให้เบิ่งเพราะว่า บ่ลุงข้าลงหดสวน พอบ่ลุง ไปใส่กลับฮักมาเด้ได้หนู
คอยเว้าใช่กันนะ
นอนยัง เอาออกมือ
กินข้าวแซ่บๆน้ำลูกน้ำหลาน
ข้าวแซ่บๆลุงไง ก้อยไข่มดแดงครั้งแรกนะครับ
แม่น
ปีนี้
แม่น
อาหารผม มีสองสามอย่างนี่แหละปิ้งตับ
แม่น
สมผักเสียน ไข่มดแดง
ครอบครัวบ่าวลุงก็มีแต่แนวนี้แหละแนวกิน หากิน
ขอโทษขออภัยหลายปะลุงเอ้ยบ่มีขากล้องก็เลยบ่ได้กินพร้อมหน้ากัน
แต่ละมื้อแต่ละวัน แม่น
แม่บ่าวลุงเป็นตากล้องเองเพิ่น
แม่น
<laughs>
เรียนฝึกไปเรื่อยๆมันเลย
คอยฝึกฝนไป
แม่น ว่าบ่ม่วนบ่มันขอโทษขออภัยหลายๆรถเขาเจ้ามา
เขา
แต่ตลาดบ่ กินข้าวแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่าบ่มีค่าตั้งกล้อง ยังบ่มีเงินซื้อ
พอดีฝึกเป็นตากล้องไปเลย
แม่น มาเด้อ FC ทุกยะทาน กินข้าวนำลูกนำหลาน น้องน้ำนุ่ง
แซ่บๆไข่มดแดง
แม่น มาเด้อครอบครัวแม่ตาก็ได้มากินข้าวน้ำน้องน้ำนุ่ง น้ำลูกน้ำหลาน ครอบครัวลุงบอยก็ดี ประเทศมาเด้อประเทศ
ไปบ้านน้องสีเขียวอีกบอกกินข้าวแล้ว
แม่นกินข้าวแล้วก็ไปอีก
ไปคู่มือไปลุงเลย
แม่น
ไปซอยลุงบ่อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ต้นมะเร็นต้นมะเร็นคือต้นมะเขือเทศ ไปปลูกอีกมื้อนี้ บาดไปบาดหนาหาเป็นหมากพอได้ ใช้ตำนั่นตำนี่พอบ่ได้ซื้อ ต้นมะเขือเทศแน่ต้น มะเขือแน่ ว่านปลูกต้นพริกว่านนี่
ปลูกหลายบ่
ปลูกพอได้กินสวนบ่ใหญ่เราปลูกผักกับปะนี่
มันสวนครัวแล้วนะ
แม่น
สวนครัวข้างของงัวเนาะ
แม่น ปลูกผักปลูกมะพริกแน่ปลูกมะเขือแน่ปลูกมะเล่นแน่ปลูก หลายอย่าง แล้วก็ปลูกสลัด หอมป้อมหอมผักชี ผักหอมบัวแน่เราปลูกก็ดิ สวนก็สวนบ่ใหญ่ ปลูกหลายๆมันก็งามเพราะต้นมะฮุ่งกับปะนี่
ตื่นเช้ามาก ไปทางไผทางมันเพื่อ ได้เวลามาโคจรมา พบกันกินข้าวเช้ากับสวย
แม่น
ต่างคนต่างเวียกไปเวียกมันปะลุงนะ
แม่น คือมื้อนี้ละสวยนี่เพื่อพอบาลุงมาแต่ใส่กับ มาแต่ยามกับ บาลุงก็ลงหดสวน แม่ก็ไปหากิน บ่ได้พร้อมหน้าพร้อมตากันไปคือวานนี่ วานไปคั่วหอยยังไปนำกัน
อืม ก็ว่า ข่าวมันเบื่อข่าวหน้าก็ขอ เขามาติดตามรับชมหลายๆ
ถ้าเบื่อถ้านายก็จะเผาเบื่อเผานายได้ ปะลุงเอ้ยเบิ่งให้จบคลิป กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่บาลุงมาหลายๆ พอได้มีรายได้ซอยบาลุงนี่แหละ แต่คิดเฮือนก็เฮือนยังบ่แล้ว
บอกไป
แถม รถก็ยัง เพ แล้วได้เพต่ออีก น้ำก็เปิดบ่ได้บาดนี้
เนาะ แซ่บเลยจ้ะ เนาะไปลงเนาะ เนาะ
ถ้าบ้านหลังสีเขียวมาสิ
เนี่ย
พอเบาลุงสิได้ แป้งได้อีกแล้วนี่
อืม
หันขึ้นมาเบิ่งมันเป็นหยัง
แซ่บ เนาะ
ต้องใช้แป๊บ มันผิวบ่ฮู้ได้มันจังบ่ขึ้นน้ำ
มีเวลาแล้วจะให้สร้างเพิ่นมาเบิ่ง หาเออหาน้องเนาะสร้างกัน ว่านกันแถวบ้านเฮาว่านยังว่านกันได้หากันได้บ่ลุง
แม่น เอ้ยน้องเห็นได้บ่ซอยกันยามนี้ซอยกันได้มันบ่มีแนว
มีหยัง
คันจ้างก็บ่มีเงิน
หาเออหาน้องมาเบิ่งมาแปลงให้
แม่น
ยังหากันได้ดี
แม่น
อ๋อ
เบิ่งกันนี่แหละ ป้าลุงแถวใกล้นี่แหละมาซอย แปลงกะ บ่ค่อยได้จ้างดอกบ่มีเงิน จะหาเอา
อืม อ่าอืม
แม่น
บ่ลุงถอยแล้วบ่
อิ่ม
แล้วลุงอิ่มแหละ
พอบ่ลุงยังสู้ต่อแล้วบ่ลุงเอ้ย
แม่น
มาเด้อมากินนำกันเด้อ
แม่น
มันแซ่บ แซ่บๆบ่ลุงเอ้ย
กินข้าวเช้า มีอาหารซุปไข่มดแดงก็แซ่บแหละ
สมผักเสียนผักสดๆปลอดสารพิษในสวนครัว ลุงเอ้ย เดี๋ยวจะกอง
อ้าว สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำลูกนำหลาน ครอบครัวของบ่าวลุง ข้าวเช้านำกันแซ่บ
เป็นเรื่องหนบมือ ขึ้นไปเห็น
เพียงกันเข้าปะลุงเอ้ย
ๆแม่น
แซ่บบ่ก้อยไข่มดแดง
บ่าวลุงเป็นตากล้องให้ แซ่บ
ครับ
บ่าวลุงกินข้าวอิ่มเลย
อิ่มนะปะลุงเอ้ย ไข่มดแดงแซ่บแห้งเลย ซุปไข่มดแดงเนาะ อืม
ขอโทษขออภัย
เป็นอะไร เป็นอะไรวะแซ่บบ่
แซ่บ
ครั่งแรกของปีนี้ป้าลุงเอ้ย
แม่น
ได้แล้วไม้ปีเลย
แม่น
นี่ป้าลุงเอ้ยแซ่บๆเด้อมาเด้อ
อืม
ผักดองกัดมาพริกพ
บ่ไหวบ่ลุงไอ้เผ็ด พริกเผ็ดเลยเนาะ
เผ็ด พริกยำเนี่ยมันน้ำหมอกเด้อ
แม่น
พริกน้ำหมอกมันเผ็ด
อืม
หมักงอมกับเผ็ดนะ
แม่น
แม่น
มันถึงน้ำหมอกมันอะไรพริกกันกับมัน กับยำพลน่ะ
น้ำพ้นมัน บ่ค่อยเผ็ดมันได้กินน้ำดุ
น้ำมัน กัดตัวหนึ่งหูดับเขาโลดตัว
อืม เห็นแต่เขากินกับข้าวปุ้น กัด ขนมจีน คุยกะปิกัดโพะ
อืม มานี่ก็จะขอลาแล้วบ่ลุงเอ้ย
แม่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งแล้วก็ลุงช่องบ่าวรุ่งพร้อม ขอขอบคุณล่วงหน้าสบายดี